สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopayaมันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเนาะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขความสมหวังดีๆนะครับราบรื่นในเรื่องการเงินการงานนะครับในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ว้าว Nine of Nine of Pentacles นะครับ Seven of Swords แปดดาเออแปดไม้ครับแล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands ไพ่ The Emperor นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันต่อ Three of Wands Nine of Pentacles นะครับไพ่สองเหรียญ The Hierophant ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Lover อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Five of Pentacles โอเค อืม เท่าที่ดูสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการที่อาจจะมีคน คิดไม่ซื่อเนาะ <laughs> หรือว่ามีคนที่อาจจะดูไม่จริงใจกับคุณอาจจะแบบ หน้าไหว้หลังหลอกนะครับพูดอะไรทำอะไรคิดอะไรอาจจะดูสวนทางกับการกระทำเนาะอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องโปรเทคตัวเองนิดนึงแต่ว่าในเรื่องของการงานค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยการเงินก็โดดเด่นด้วยแต่อย่าไปเสียรู้หรืออย่าไปเสียรู้กับคนที่เป็นสแกมแล้วกันนะครับหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูมีเอ่อ ไม่หวังดีกับเราไปเชื่อใจคนผิดไว้ใจคนผิดได้อะไรประมาณนี้เนาะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนตอนนี้บอกเลยว่าที่โดดเด่นมากๆเลยเป็นในเรื่องของการงานนะครับการงานของตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างดูมีเสถียรภาพในเรื่องของการทำงานมีแนวความคิดมีจินตนาการมีในเรื่องของการที่มี passion สิ่งต่างๆที่จะรังสรรค์ให้กับการงานของคุณนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่มันก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวการงานของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับมันก็ตรงกับคำว่าเจ็ดดาบก็คือ secret นั่นเองนะครับมันเป็นความลับมันเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ ถูกทำอะไรลับหลังไม่ชัดเจนแบบนั้นเป็นต้นเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยได้ดาวการงานและไปอยู่ในเรือนหรือปัตตนิเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศเรือนที่สิบสองไม่พอถอยหลังด้วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูล่าช้านิดหนึ่งเนาะกว่าจะไปได้มันอืดมากแต่ มันมีการกระทำของชาวราศี เมถุนลัคนาเมถุนคือดาวพุธ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในราศีธนูเป็นภพเรือนตรงกันข้ามได้ตำแหน่งเป็นอุดม เอ่อ นระ นรราศีถูกต้องนะครับได้อุดมเกณฑ์นะเล็งลัคนาเป็นตำแหน่งประแต่เล็งลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีทำให้คุณสามารถที่จะขึ้นไปเป็น ใหญ่ได้นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ได้เนาะมีไพ่ใบนี้เลย The Emperor เกิดขึ้น The Emperor แปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการที่มีศักยภาพมีในเรื่องของการที่อาจจะดูแบบถึงแม้มันจะมีปัญหาติดขัดล่าช้ามีประเด็นมีอะไรหลายๆอย่างที่มีแบบลูกน้องหรือมีคนสนิทไว้ใจไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ในท้ายที่สุดนะตัวเราเองนี่แหละที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จเพราะดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นะครับเป็นอุดมเกณฑ์กลุ่มเล็งลัคนาทำให้เกิดโอกาสดีๆตรงนั้นเข้ามาได้ในช่วงจังหวะหนึ่งถือว่าโชคดีมากวิดวิวไปเลยนะครับวิดไปเลยนะ เพราะเราสามารถที่จะมีดาวประจำตัวช่วยเหลืออยู่นะตำแหน่งอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์หมายถึง อุดมแปลว่ามากๆอุดมสมบูรณ์นั่นแหละเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ไปง่ายๆนะครับมันก็คือในลักษณะของการที่ได้รับการ พัฒนาการต่อยอดไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้เราได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าเหมือนกับไต่เต้าขึ้นไปถึงความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการงานที่มีความโดดเด่น Eight of Wands นะครับหมายถึงตัวคุณเองค่อนข้างมี inspiration มีในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งนะมันทำให้เราสามารถที่จะทำงานทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จได้แต่มันอาจจะต้องแบบให้เวลานิดนึงเนาะมันเลยทำให้มี Nine of Wands เกิดขึ้นคือผลงานเราโดดเด่นนะผลงานเราดีนะแต่ทำไมมันดูช้าดูหนืดดูไม่เป็นใจมันอาจจะถูกขัดแข้งขัดขาหรือเปล่า Seven of Seven of Swords นะครับเนาะประมาณนั้นอ่ะมันทำให้เราค่อนข้างดูแบบเออ เหนื่อยใจ ท้อใจทุกข์ใจอยู่พอสมควรนะ เราอุตส่าห์ทำดีแทบตายทำเร็วแทบตายสุดท้ายมาช้าเพราะคนอื่นนะเพราะอะไรบางทีอาจจะทำแบบร่วมทีมทีมเวิร์กนะครับแต่มันไม่ work กันเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับเราก็มีความรู้สึกหัวเสียเรามีความรู้สึกแบบเออทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือ ค่อนข้างที่จะดูขัดแข้งขัดขากันไปนะอืมประมาณนั้นในทีมเวิร์กกันก็จะแบบกินแรงช้าเอาง่ายๆส่วนคนที่เป็นคู่แข่งที่ไม่ใช่ทีมเดียวกันนะเขาก็แบบเออ ค่อนข้างที่จะพยายามสกัดกั้นเราเพราะอะไรมันมีไพ่เจ็ดดาบมันเป็นลูกขโมยนะครับมันแปลว่าถูกขโมยผลงานอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าพูดดีเข้าตัวแล้วก็โยนความ อะไรไม่ดีให้เราประมาณนั้นก็ได้สำหรับชาวราศีเมถุนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่าดาวการงานเป็นวินาศและถอยหลังติดขัดอยู่กับสิ่งต่างๆมันไปต่อไม่ได้จะไปก็ไปไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันถอยดาวมันถอยหลังอยู่อ่ะอืมมันเลยแบบถอยหน้าถอยหลังอยู่พอวินาศว่าจบสิ้นอ่ะจบก็จบไม่ได้สักทีเพราะมันถอยอยู่ในเรือนวินาศอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้เรากระอักกระอ่วนอยู่นะกับในเรื่องของความรู้สึกดังนั้นเนี่ยมันจะไปต่อได้ต่อเมื่อเราก็ต้องพลิกแพลงสถานการณ์เปลี่ยนแปลงหรือเราอาจจะต้องพยายามหาตัวช่วยนะครับที่จะทำให้ตัวคุณนั้นไปต่อได้นะซึ่งไพ่มันก็บอกนะว่ามันไปต่อได้อยู่แล้วแค่เราอาจจะต้องนึกถึงในเรื่องของการพิเคราะห์พิจารณานิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่ามี Three of One Three of One หมายถึงว่าเราก็ควรมีแผนสำรองมีในเรื่องของ mindset มีความคิดมีแรงกระตือร้นแล้วเราก็ต้องมีแบบ ฉลาดคิดฉลาดทำวางแผนซ้อนแผนเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีพูดเหมือนง่ายเนาะแต่มันก็ต้องวางแผนกันค่อนข้างเยอะนะสำหรับชาวเมถุนนะมันเป็นช่วงจังหวะที่เราต้องแบบอืม ค่อยเป็นค่อยไปนะแต่ว่ายังมีกัลยาณมิตรนะที่จะยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณมีไพ่ Lover Lover เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองยังพอที่จะมี คนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเบื้องหลังอาจจะไม่เปิดเผยอะไรประมาณนี้นะเนาะยังมีคนคอยช่วยนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็พยายามคิดพิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะครับว่าใครเข้ามาจริงใครเข้ามาไม่จริงช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงสับขาหลอก <laughs> สับขาหลอกในเรื่องของอ่าอย่างที่บอกว่าปากหวานก้นเปรี้ยวทำเป็นเหมือนเข้าข้างเราดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายลับหลังพูด แบบไม่ดีกับเราเลยใส่ความใส่ร้ายนั่นนู่นนี่กับเราเลยนะมันมีประเด็นตรงนั้นไงเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบเออดูให้ดีนะว่าใครคือจริงใครไม่จริงอ่ะอันนี้ผมก็บอกไม่ได้นะว่าใครจริงใครไม่จริงแต่แค่บอกว่ามันจะมีเข้ามาทั้งสองแบบนั่นแหละคือแปลกอย่างหนึ่งนะเวลาผมจับไพ่เนี่ยมีเจ็ดดาบหรือไม่ก็เดวิลเนี่ย มักจะมีไพ่เลเวอร์ขึ้นมาด้วยคือแบบทำไมมันสวนทางกันนะ คือเหมือนกับเป็นมิตรแต่ทำไมมันมันดูไม่ชัดเจนแบบนั้นแหละแสดงว่าเข้าหาจากการเป็นมิตรแต่ตามจริงแล้วเป็นมิตร มิตรจริงๆมิจฉาชีพอะครับ <laughs> เป็น call center เป็นอะไรแบบนี้ไปหรือเปล่าหรือเป็นสแกมเมอร์ใดๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต้องดูให้ดีเนาะสำหรับชาวเมถุนนะครับเอกสารสัญญาสิ่งต่างๆดูให้รอบคอบดูให้ดีเพราะดาวปัตตนิคือดาวหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาแล้วก็ดาวเพศตรงข้ามไปโคจรอยู่ภพวินาศเขาไม่ชัดเจนกับเรานะตรงกับไพ่ใบนี้เป๊ะเลย Seven of Swords อืม เพราะไปอยู่ในเรือนแห่งความลับ มันเลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างดูแบบเออไปต่อได้ลำบากสิ่งที่คุณควรทำคืออะไรวางแผนนะครับแล้วก็ คิดพิเคราะห์พิจารณาโดยการใช้สติมากๆ The Hierophant ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ครูบาอาจารย์เขาบอกเลยว่าโหราศาสตร์ไทยบอกว่าถ้าดาวพฤหัสบดีไม่สัมพันธ์กับลัคนาถามว่าอะไรคือไม่สัมพันธ์ลัคนาก็คือไม่เป็นออยู่ในตำแหน่งที่ดีไปตกในสถานะอริมรณะวินาศแปลว่าไม่ถึงลัคนาแบบเนี้ยแล้วของคุณไปซ่อนอยู่ในภพวินาศเนี่ยจริงๆมันดีตรงแก้ไขปัญหาได้ของหายจะได้คืนของตกเสียหายทุกอย่างจะกลับคืนแต่ มันจะมีข้อแม้อยู่ตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีดันพบ กับดาวมฤตยูมันคือการพลิกผันการเปลี่ยนแปลงเราสามารถที่จะแบบกินรวบเขาได้นะเท่าที่ดูคือตลบหลังได้นะครับเออถ้าเราใช้สติปัญญาความคิดนะใครที่วางแผนเก่งเนี่ยคุณจะสามารถตลบได้แต่ระมัดระวังด้วยนะครับใช้ท่าไม้ตายเด็ดเนี่ยบางทีมันก็เราอาจจะเจ็บเองได้ด้วยนะอันนี้ต้องคิดให้รอบคอบต้องไฟกันด้วยแบบอืมด้วยเหตุและผลกันนะแล้วก็ใช้สติมากๆในการที่จะทำตามจริงอะระวังจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งด้วยนะครับเพราะพระหัสบดีหมายถึงดาวผู้หลักผู้ใหญ่โคจรไปอยู่ในภพวินาศคุณทำอะไรไปเถอะเขาไม่เห็นคุณหรอก ดีไม่ดีมองข้ามไปเลยอืมตามจริงอะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาต้องช่วยเหลือคุณแต่ เขากลับมองข้ามเรา แบบนี้อันนี้ในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับผมเอามาประกอบในการตัดสินใจของไพ่นะครับผมเอารวมกันเพราะว่าผมศึกษาโหราศาสตร์ไทยมานานกว่าไพ่หน่อยแต่ว่าไพ่มันดีที่ไพ่มันง่ายกว่าเพราะมันมีสตอรี่อืม ก็คือรวมกันเลยแปลว่ามันยังมีโอกาสที่เราจะต้องระมัดระวังเพราะผู้หลักผู้ใหญ่บางครั้งเขาก็ช่วยบางคนเขาก็เมินเรานะไม่เห็นเราในสายตาของเราในบางครั้งก็ได้เช่นกันหรือกว่าจะมาช่วยนี่คือแบบโอ้โหวิ่งแทบตายก่อนแล้วค่อยมาช่วยแบบนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันไปนะครับอันนี้เราก็พยายามลองหาตัวช่วยน่าจะดีที่สุดทีนี้มาดูในเรื่องการเงินกันบ้างการเงินขึ้นมาไพ่ Nine of Pentacles ถือว่าดีนะการเงินเนี่ยก็คือเก้าเหรียญเลยเกือบสิบเหรียญน่ะถือว่าเก้ากับสิบเนี่ยถือว่า advance ละแปลว่าการเงินนี่คืออู้ฟู่นะครับสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนาะแต่ระมัดระวัง balance สมดุลให้ดีหน่อยเพราะว่ามันมีไพ่สองเหรียญกับไพ่ใบนี้ Five of Pentacles ระวังจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับเพราะว่าอะไรมันอาจจะเป็นช่วงปิดปีใหม่เนาะแล้วเราก็ใช้เงินไปกับ การเดินทางไปเที่ยว ของมันต้องมีเพราะปีใหม่ก็อยากได้ของใหม่ๆอยากได้กระเป๋าใหม่รองเท้าใหม่อยากได้อ่าอะไรอะโทรศัพท์มือถือใหม่ใดๆเนาะมันก็ต้องแบบนั้นอะเออมันก็ต้องหมดเงินไปกับนั้นหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดโอ้โหจองโรงแรมชาติที่พักนั่นนู่นนี่คือไปหมดเลยอืมมันก็เลยอาจจะต้อง balance สมดุลนิดนึงเนาะเออได้มากเราก็เก็บบ้างหรือว่าอะไรไม่จำเป็นก็ ก็พยายามพิเคราะห์พิจารณาเงินอาจจะตึงมือในช่วงขณะหนึ่งเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูคือไม่ได้แย่หรอกเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็ได้เก้าเหรียญแหละนะครับแล้วก็มีการต่อยอดการพัฒนาได้ดีจากไพ่อัศวินถือเหรียญถ้าเราไปต่อยอดเอาไปพัฒนาหรือว่าพยายามหาช่องทางในการหาเงินคือจริงๆแล้วอ่ะผมเคยเรียนมาเนี่ยเขาบอกว่า ไพ่ใบนี้คือการลงทุนแต่ไม่ได้มาสนับสนุนในการลงทุนนะแค่บอกว่าใครลงทุนอยู่แล้วโอเคใครไม่ได้ลงทุนอันเนี้ยลองไปหาพิจารณาในการหาตัวช่วยในการที่จะออมเงินหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะเพื่อที่เราจะได้มีอนาคตจะได้มีเงินกินเงินใช้ได้บ้างนะครับแต่ต้องมีความรู้นะครับไม่ใช่ไปเสียรู้กับคนที่มาหลอกล่อผลประโยชน์นะครับมันเป็นกลายเป็นสแกมเป็นแชร์ลูกโซ่ไปอันนี้ก็ไม่โอเคนะเออเราก็ต้องดูให้ดีนะครับนะไปทำกับแหล่งที่เชื่อถือได้เช่น สถาบันการเงินนะครับก็คือธนาคารนั่นแหละพูดง่ายๆประมาณนั้นไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนั้นบางคนก็ลดหย่อนภาษีได้อะไรประมาณนี้ก็โอเคมันก็ถือว่า ทำไปแล้วมันมี โครงการลดหย่อนต่างๆอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นการที่จะทำให้เราออมเงินเก็บเงินได้ในยามฉุกเฉินได้เช่นกันนะครับก็จริงๆยังถือว่าเติบโตพัฒนาในเรื่องการงานการเงินก็ถือว่าอู้ฟู่อยู่แต่ระมัดระวังรายจ่ายส่วนเรื่องงานระมัดระวังการไว้ใจเชื่อคนง่ายหรือเชื่อคนอื่นง่ายอาจจะต้องแบบเออนะพิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะอาจจะมีศัตรูใน ที่ทำงานหรืออะไรแบบนี้ก็อย่าไว้ใจประมาณนี้แล้วกันแต่ก็อย่า เขาเรียกว่าอย่าประมาทอย่าไว้ใจแล้วก็อย่าระแวงเกินไปนะค่อยเป็นค่อยไปครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกบุคคลหรืออาจจะตรงมากน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแม่นยำกว่านี้แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ